การเจริญกรรมฐานทั้งหมดจะเป็นอันดับไหนก็ตามพระพุทธเจ้ามีความต้องการให้บรรดาทุกคนเข้าถึงพระนิพพาน อันนี้การเข้าถึงพระนิพพานอาจจะยังไม่แน่นอนนัก อันดับแรกของบรรดาท่านพุทธบริษัทยับยั้งการลงอบายภูมิไว้ก่อนมันจะหมายความว่าถ้าเราตายจากความเป็นคน เราก็ไม่เกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน อย่างต่ำแล้วกลับมาเป็นคนชั่วคราว แล้วนี้จากนั้นก็ไปเทวโลกพรหมโลกพระนิพพานต่อไป การปฏิบัติในการยับยั้งกันในการลงอบายภูมิก็มีหลักสามประการ ที่เรียกว่าตัดสังโยชน์สาม คือหนึ่งตัดสักกายทิฏฐิ ที่มีความเห็นว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเรา หรือว่าพูดภาษาง่ายๆที่มีความรู้สึกว่าร่างกายไม่ตาย ข้อที่สองวิจิกิจฉา ตัดความสงสัยในพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ ข้อที่สามศีลปตปรามาสตัดการไม่รักษาศีลโดยจริงจัง นั่นก็หมายความว่าบรรดาท่านพุทธบริษัท ใช้อนุสติห้าประการคือหนึ่งพุทธานุสติ นึกถึงพระพุทธเจ้า สองธรรมานุสตินึกถึงพระธรรม สามสังฆานุสตินึกถึงพระสงฆ์อันนี้เป็นข้อที่สองของสังโยชน์ เป็นว่าสังโยชน์ข้อที่สองในบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกคนละได้แล้ว เพราะว่าไม่มีใครสงสัยในพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์มีความเชื่อเชื่อมั่นมีศรัทธาในท่าน สำคัญข้อที่หนึ่งที่เรียกว่าสักกายทิฏฐิ ที่บางครั้งก็มีความรู้สึกว่าเราจะตายบางครั้งก็ไม่ยอมจะตาย รวมความให้ตัดสินใจยอมรับตามความเป็นจริงว่าชีวิตนี้มีความเกิดขึ้นมาเบื้องต้น มีความแปรปรวนในท่ามกลางในที่สุดก็ต้องตายเหมือนกันหมด ก่อนจะตายแล้วก็ส่งความดีคือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ การยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์นี่ตอนนี้พูดแล้วเมื่อคืน คือว่าแม้แต่มัตตกุณลีเทพบุตรท่านนึกถึงพระพุทธเจ้าอย่างเดียวโดยความไม่เคารพ เพียงว่าคำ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 ว่าต้องการท่านมาช่วยรักษาโรคให้หาย เพียงเท่านี้ท่านตายจากความเป็นคนก็เป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้ ท่านดาบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทที่มีความเคารพในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ในความจริงใจ มีศรัทธาแท้เชื่อมั่นในท่าน ก็ถือว่าเป็นความดีที่ยับยั้งในการลงอบายภูมิได้จุดหนึ่ง นี่หมายความว่าการยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เราไม่ต้องลงอบายภูมิแน่แต่ก็จะได้อาจจะได้เพราะชาติเดียวถ้าชาติหน้าถ้ามีการพลาดพลั้งสามารถลงอบายภูมิได้นี่เพื่อป้องกันไม่ต้องการลงอบายภูมิทุกชาติก็คือเพิ่มศีลอีกข้อหนึ่งที่เราศีลปตปรามาสคือว่าไม่ประมาทในการรักษาศีล โดยเฉพาะอย่างยิ่งศีลห้า พระบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกคนตั้งใจรักษาด้วยความเคารพถ้ารักษาศีลห้าด้วยความเคารพในการยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ และก็ไม่ประมาทในชีวิตคิดว่ามันอาจจะตายสักวันหนึ่ง ถ้ามีความรู้สึกครบถ้วนตามนี้ทุกคนชาตินี้ก็ไม่ลงนรก อีกกี่ชาติต่อไปก็ไม่ลงนรกเพราะว่าเป็นคุณธรรมของพระโสดาบัน ในการเจริญกรรมฐานอย่างน้อยที่สุดให้ทุกคนคิดว่าเราจะไม่ต้องการลงอบายภูมิ